ขออ่านเข้ามาแป๊บนึง นี่ แกมีโอกาสแทนที่จะเอา วัฒนธรรมของคนอีสาน เข้าไปเผยแผ่ ในสิ่งที่ดีๆงามๆของคนอีสาน เฮาอย่างนี้ เฮามีจะดีมากเลยอืมอ๋อโอเคเดี๋ยวจะอ่านให้ฟัง แกมีโอกาสแล้วแทนที่จะเอาวัฒนธรรมของคนอีสานเฮาไปเผยแพร่ในสิ่งดีๆงามๆของคนอีสานเฮามีจะดีมากเลย แต่สิ่งที่แกทำ มันตรงข้าม ถ้าคนต่างชาติไม่รู้เขาก็คงคิดว่าคนอีสานกินอะไรก็คงจะเหมือนยายชมพูกินโชเนาะ หาขวางเอ้ยหาเด็กๆมึงเอ้ยอยากนั่นบ่ <laughs> รายการนี้ confirm อยากไปเบิ่งวัฒนธรรมเผยแพร่ชีวิตอีสาน วัฒนธรรมของคนอีสาน มีสาระ นำก็ ก็เขาไปเบิ่งธรรมะธรรมโมที่มันเผยแพร่ธรรมะ ชีวิตอีสานอืมเขาไปเบิ่ง อันนี้มันเป็นการธรรมะ อืมมันเป็นธรรมะเทศนาอืม เป็นรายการกินโชว์อืม กินโชว์ ด่าโชว์อืม กินไป จมไป กินไป ด่าไปอืม รายการนี้ชมพู่ บ่มีสาระดอกอืมอย่างมีสาระ ให้เผยแพร่วัฒนธรรมไทยกับ เขามีอยู่ด้วยล่ะ อืม หลายช่องอยู่ที่เขามีรายการเผยแพร่วัฒนธรรมอีสานนะมีอยู่เขาเบิ่งสิ ไม่ ก็สร้างให้บอกค่ะ เฮ้ยมันเจ้าโง่หรือเจ้าสัวนี่ อืม เขาเป็นกระแดะ อืม นี่เด็กกระแดะเสือกบ่เขาเรื่อง เขากินโซ่เขาเห็นรายการกินโซ่แดกโซ่ดาโซ่จมโซ่ อืมนั่นมันเป็นรายการวัฒนธรรมอีสาน ก็นี่อีสานแท้นี่กินโซ่เนี่ย นั่นก็เป็นวัฒนธรรมอีสานอยู่อืมแดกโซ่แบบสุดรวดตาสวดเนี่ย เห็นปะถ้าอยากเบิ่งแบบ คลิปผู้ดีหรือแบบวัฒนธรรมอีหลีอีหลอที่มันมีประโยชน์นะมีสาระโคตรเข้าไปเบิ่งมันมีอยู่ดอกอืม อืม มันละแซ่บ แซ่บไปดีก็พักนี่ก็แซ่บนี่ตอนนี้แซ่บแซ่บให้กับเขาแซ่บเลยจะบอกให้ยายพูดดิอืมสะอาดความ เบิ่งเฮียนดูสะอาดสะอาด อืม แซ่บ อืม คอมเมนต์อีหยังกับเบิ้งนะก็คิดนะสมองมีไหม ต้องดูสิว่ามันเป็นคลิปอะไรอืมเป็นคลิปกินโซเป็นช่องกินโซ กินโซด่าโซ อืม อวดโซ อืมอืมมันไม่ใช่ช่องธรรมะธรรมโมที่จะเผยแพร่วัฒนธรรมอีสานอันนี้ก็เผยแพร่วัฒนธรรมอีสานอยู่กินอาหารอีสานอยู่ปะ อืม อืม อยากคอมเมนต์อะไรที่ให้เขาหัวเราะอืม ก่อนคอมเมนต์ต้องคิดให้ดีนะ อืม แล้วเขาจะว่าเจ้าโง่อืม อันนี้เป็นคลิปแดกโซ่ ที่มาให้เผยแพร่วัฒนธรรมอีสาน อืม อืม ก็บอกกันรายการธรรมะมาสู่ อยากเบิ่งรายการธรรมะที่มีประโยชน์ ขอเบิ่งธรรมะหนึ่ง ของหลวงพ่อสมปองเด้ออืมพ่อสมปองนี่หัวพร้อมมันประโยชน์พร้อมอืม บางทีอะไรสาระก็มีคนตลกไงหลวงพ่อสมปอง พระสมปองอ่ะ แล้วก็ของหลวงพ่อเสริม อืมของหลวงพ่อเสริมเคยฟังมาธรรมะ อืม มันเป็นคำว่ามันจะกิบกินคลิปโชว์แล้วก็คำว่าด่าเขา อืม ผู้ลางคนก็โพสต์รูปไปวัดไปทำบุญทำทานอืมแล้วก็เขียนคำว่าด่าเรื่องผู้เสียใจหายหยาบหยาบไปใช่แล้วสู้เขาวัดหาสแต็กเลย อืม พวกมือถือปากอืมฝากปากถือศีล สู้เขาวัดหาสแต็กไปอืม สู้เขาวัดแล้วมันบ่มีความเจริญไม่ต้องเขาหรอก เขามาแล้วก็มาเบิ่งคลิปเขามาด่าเขาคำหยาบหยาบคล้ายๆอืมหูจักเขากับบ่หูจัก รู้จักเขาเป็นเรื่องส่วนตัวนะเป็นอย่างก็ รู้จักเขาเป็นการส่วนตัวนะกับว่าอืมไม่รู้จักเขาเลยไหม อืมแซ่บ น้ำซุปเป็ดก็ มันแซ่บ โพดเข้าวัดทำบุญอืม ไปทำบุญมาอืม อย่างนี้อย่างนี้ สูต้องเฮ็ดบุญดอกสูสิเฮ็ดบุญแล้วสูได้บาปเชื่อหรอ ก็ดีดิโมเดลจริงนะนี่ อืมมันบอกเจ้าอะไรปะ พวกเราก็จะตามด่ามาสั่นตามหน้าตั้งแต่เฮ็ดคลิปตั้ง <laughs> ตั้งแต่เริ่มเฮ็ดคลิปจนผ่านนี่ก็ยังด่าอยู่เลยครับ <laughs> แต่อย่างว่า ตามด่าถือว่าไม่รักไม่ชอบไม่ได้กดติดตามกดบล็อกไปแล้วก็ยังเด้งขึ้นมาหาความคือขันมันบล็อกก็คือบ่เห็นเลยอืม <laughs> ขันบล็อกก็คือบ่เห็นเลยดิจะบอกให้ยาสะโง่อวดฉลาดเด้ออืมขันบล็อกก็คือเห็นแล้วขันเจ้ากดมาเบิ่งคลิปมันก็ต้องเด้งขึ้นหาเจ้าประจำเข้าใจไหมเธออืม <laughs> ก็ขอบคุณที่เขามาเบิ่งเขามาด่าหลายๆหลด <laughs> อืม อืมเออนะ คัน ให้คลิปนะ เขาไม่มีคนด่านะมันมีรสชาติต่ออืม มันมีรสชาติ อืม อืม ผัก อืมอืมอืม แสดงว่าย่านผู้นี่ตีบทแตกนะ อืม คันแสดงหนังนะคนแสดงเป็นตัวโกง หรือแสดงเป็นตัวตลก อืม ตัวโกงมันสะใจนะอืม ไม่ได้ระบายนะ เป็นตัวตลกมันก็สะใจไม่ได้ระบายอืมมันคือเป็นนางเอก หายนางเอก หายหาแต่แตกดิ อืม ลุกขึ้นมาตีนตั้งมันหนึ่งนะ <laughs> บักเออเดี๋ยวแต่แกหาแกหายเบื้องหนังนางเอกหายที่ตีที่ตีแล้วตัวโกงเขาแบบคมเหงสิอืม นี่เดี๋ยว ลุกขึ้นมาตีนตั้งมันเปลี่ยนปะ อินอินอินน้ำหนังมันมาค่อนอืมไม่ใช่เบิ้งไปกับไห้น้ำนางเอกที่เก่าล่ะไห้น้ำตาบวมพี่น้องเอ้ยสวรรค์เบียง เมื่อวานจะเบิ้งสวรรค์เบียงเมิดมือขนาดเบิ้งสวรรค์เบียงเห็ดตั้งแต่สิบกว่าปีที่แล้ว ที่บักกัน เคนบอก เคนกับแอนซิเลียมนะอืม ให้มันถึงตาสูบตาบวม เห็นสร้างอีพีสามนั่นเองอืม คมเหงน้องนะ มันคนเขาเบิ้งอยู่อินนะเดี๋ยวน่ะเป็นลม อีแฟนขับเวลายายทำคลิปทำไมมองซ้ายมองขวาเบิ้งลมเนี่ยว่ามันอยู่ติดหน้าต่างเนี่ยหน้าต่างอยู่ข้างหน้าเขาด้วยนี่บ่หน้าต่างอยู่ข้างหน้าเขาอยู่ข้างนี้กับหน้าต่างเบิ้งนกนี่บ่เวลาเขาเฮ็ดคลิปเขามักเบ้าแล้วเขาก็เลี้ยวเบิ้งเลี้ยวเบิ้งหน้าต่างแล้วเบิ้งนกนกมันหลายไงนกมันสีงามงาม นกมันหลายเลย อืมก็อยู่อืม ก็อยู่อย่างเขาเอิ้น กำแพงเมืองจีนข่อยอ่ะอืม อืมลงแจ๊กนกมันหลายเลย มันเป็นแบบว่าคล้ายๆนกแก้วนะ มันสิมีตัวหนึ่งอ่ะ ตัวหนึ่งเลยเป็นสีเขียวสีแดงสีเหลือง เออแล้วก็สีฟ้าอืม อันนี้มันมันมาเป็นฝูงเลยแบบที่นี่อืม บางทีมันกับมันกินน้ำน้ำเนี่ยสระ สาลอยน้ำ มันกินน้ำนะครับ เป็ดที่กันนกเป็ดน้ำเหมือนกัน อืมครับ อืม อืมเลิศ สนใจ เลิศเลิศเลิศ อืม ฮ้อนฮ้อนฮ้อน อืม อันนี้นะแซ่บ ฮ้อน อืม อืม เกี๊ยวเต่า เริ่มสุดกิน กินกระเทียมไฟฟ้า